ชาวราศีมีนดวงเฮงดวงปังประจำเดือนนี้มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่แบบไม่คาดคิดไม่ว่าจะเป็นข่าวดี จากการงานการเงินที่พุ่งแรงเกินคาดหรือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่จะทำให้ชีวิตของคุณก้าวกระโดดอย่างน่าประหลาดใจจังหวะชีวิต ในช่วงนี้เหมือนมีพลังลึกลับจากจักรวาลเข้ามาหนุน หลังทำให้หลายสิ่งที่เคยติดขัด เริ่มไหลลื่นโอกาสใหม่ๆ เริ่มเคาะประตูเรียกถึงหน้าบ้านขอ เพียงคุณเปิดใจรับก็อาจได้พบกับเส้นทางแห่งความสำเร็จที่ไม่เคยคาดฝันมาก่อน ในช่วงเวลาที่ดาวดวงดีส่องแสงมาให้คุณแบบเต็มกำลังการงานมีแนวโน้มขยับขยายผู้ใหญ่ เมตตาให้ความไว้วางใจอะไรที่เคยเหนื่อยล้ากำลังจะกลายเป็นแรงส่งให้คุณไปสู่จุดที่มั่นคงมากกว่าเดิม ส่วนในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์รับทรัพย์แบบฟลุกๆได้เงินพิเศษ หรือมีรายได้เพิ่มขึ้นจากช่องทางที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนทุกอย่างกำลังเข้าที่เข้าทางเหมือนฟ้ากำลังลิขิตเส้นทางใหม่ ที่ดีกว่าเดิมให้กับคุณ และก่อนที่เราจะพาคุณเข้าสู่คำทำนายอย่างละเอียด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันพลังดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือเพื่อนร่วมราศีมีนที่กำลังรอคอยความหวังใหม่ จากจักรวาลและอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปว่า ข้าพเจ้าน้อมรับคำทำนาย เพื่อเป็นการยืนยันเจตนาเปิดใจรับพลังบวกจากคำทำนายให้เต็มที่ยิ่งขึ้นยิ่งไปกว่านั้น หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้โดนใจใช่เลยและอยากเปิดดวงรับโชคอย่างสุดพลังอย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นการเปิดช่องทางรับพลังแห่งความโชคดีเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต ให้เดินหน้าอย่างมั่นใจ พร้อมแล้วหรือยังที่จะเดินเข้าสู่ช่วงเวลาที่โชคชะตากำลังยิ้ม ให้คุณอย่างเต็มที่ชาวลัคนาราศีมีน จงเตรียมใจไว้ให้พร้อมเพราะสิ่งดีๆกำลังเดินเข้ามาหาคุณในแบบที่ไม่ทันตั้งตัว ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนนี้ เหมือนฟ้าเปิดทางให้หลังจากที่เคยเหน็ดเหนื่อยท้อแท้ผิดหวัง หรือรู้สึกว่าชีวิตเหมือนวิ่งวนอยู่ในวังวนของปัญหา ในที่สุดก็ถึงเวลาที่จักรวาลยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือฟื้นฟูหัวใจที่อ่อนล้า และเปิดประตูแห่งโชคลาภให้ก้าวออกจากความมืดไปสู่แสงสว่างเดือนนี้ จึงเป็นช่วงเวลาทองของชาวมีนเป็นจังหวะที่ดวงดาว เริ่มจัดระเบียบพลังงานให้เป็นไปในทางบวกความวุ่นวายที่เคยเผชิญเริ่มคลี่คลายอย่างน่าอัศจรรย์ความเหนื่อยที่เคยสะสมกลับถูกแทนที่ด้วยพลังใจใหม่ความหวัง กลับคืนมาพร้อมกับโอกาสที่ดีงาม ซึ่งไม่ต้องดิ้นรนมากเหมือนที่ผ่านมา การที่ผู้ใหญ่ให้ความเมตตาในช่วงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลจากสิ่งที่คุณได้อดทน เสียสละ หรือทำดีอย่างเงียบๆตลอด ระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นเหมือนรางวัลของการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และในเดือนนี้คุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์เหล่านั้นปรากฏขึ้นทีละน้อยไม่ว่าจะในรูปแบบของคำแนะนำดีๆ การสนับสนุนจากคนที่คุณไม่คาดคิด หรือโอกาสที่อยู่ดีๆ ก็เดิน เข้ามาหาคุณแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยทั้งหมดนี้คือพลังงานของจักรวาลที่กำลังเปิดประตูแห่งความเมตตาให้คุณอย่างแท้จริง เดือนนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่คุณควรเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆอย่างเต็มที่เพราะไม่เพียงแต่เป็นช่วงของโชคดีทางด้านวัตถุหรือการงานเท่านั้นแต่ยังรวมถึงพลังใจใหม่ ที่จะทำให้คุณกล้าเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เคยกลัวกล้าตัดสินใจในเรื่องสำคัญกล้าเดินหน้าไปข้างหน้าแม้จะยังไม่รู้ว่าปลายทางจะเป็นอย่างไรนี่คือพลังของดวงดาวที่เข้ามาหนุนหลังเป็นแรงผลักดันที่ทำให้คุณกล้าที่จะเชื่ออีกครั้งเชื่อในตัวเองเชื่อในโชคชะตาและเชื่อว่าเรื่องร้ายๆที่ผ่านมาไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายคุณแต่มีไว้เพื่อทำให้คุณเติบโตอย่างแท้จริง แม้หลายสิ่งจะเริ่มดีขึ้นแต่คุณเองก็ต้องเปิดใจและกล้าที่จะคว้าโอกาสนั้นเอาไว้เพราะโชคดีเพียงอย่างเดียวไม่พอถ้าไม่ลงมือหรือ ยังลังเลอยู่กับอดีตจังหวะดีๆก็อาจหลุดลอยไปอย่างน่าเสียดายเดือนนี้ จึงเป็นเหมือนประตูที่เปิดอยู่คุณมีสิทธิ์ จะเดินเข้าไปหรือไม่ก็ได้แต่หากคุณเลือกที่จะก้าวเดินความโชคดีที่รออยู่ข้างในอาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล หลายคนที่เคยเจอปัญหาเรื่องการเงินจะเริ่มเห็นช่องทางใหม่ๆ ที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้รายรับที่ติดขัด จะเริ่มขยับขยายมีโอกาสได้เงินพิเศษมีคนหยิบยื่นโอกาส ให้หรืองานพิเศษที่เข้ามาเสริม ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งที่มาจากความเมตตาของฟ้าดินที่กำลังตอบแทนในสิ่งที่คุณเคยอดทนมาคุณไม่จำเป็นต้องพยายามอย่างหนักแบบเดิมเพียงแค่เปิดใจรับฟังคำแนะนำและเดินตามกระแสที่โชคชะตากำลังพาไปก็อาจจะพบว่าโอกาสที่เคยมองว่าเป็นไปไม่ได้กลับเกิดขึ้นจริงตรงหน้าอย่างง่ายดาย ที่สำคัญคือเดือนนี้ยังเป็นช่วงของการหลุดพ้น ที่ชัดเจนบางคนอาจพบว่าคดีความปัญหาเก่าๆหรือภาระที่เคยแบกมานานเริ่มมีทางออกความขัดแย้งเริ่มจางลงสิ่งที่เคยค้างคาใจเริ่มมีคำตอบเหมือนได้ปลดล็อกบางสิ่งในใจไปทีละจุดเดือนนี้จึงไม่ได้โชคดีแค่ภายนอกแต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งภายในใจด้วย ความรู้สึกของการได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งคือสิ่งที่หลายคนจะสัมผัสได้ชัดขึ้นในช่วงนี้คุณจะเริ่มยิ้มมากขึ้นหัวเราะได้ โดยไม่ฝืนเหมือนจิตใจเริ่มโปร่งโล่งไม่ต้องกดดันตัวเองเหมือนเดิมหลายคนอาจพบแรงบันดาลใจใหม่ๆเห็นทิศทางที่เคยคลุมเครือชัดเจนขึ้นราวกับว่าได้เข็มทิศชีวิตคืนมาอีกครั้ง ทั้งหมดนี้คือสัญญาณว่าโชคชะตาของชาวลัคนาราศีมีนกำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ช่วงรุ่งเรืองอย่างแท้จริงเป็นเดือนที่จักรวาลเหมือนหยิบยื่นแสงไฟให้คุณเดินตามแต่อยู่ที่ว่าคุณจะกล้าเดินตามแสงนั้นหรือยังจะมัวยืนอยู่ในความมืดเดิมๆความโชคดีไม่ได้มาเพราะฟลุกแต่มาเพราะถึงเวลาแล้วจริงๆและเมื่อถึงเวลาไม่มีใครหรืออะไรจะหยุดคุณได้อีกต่อไป นี่คือช่วงเวลาที่ชะตาฟ้ากำลังโอบกอดคุณอย่างอบอุ่น หากคุณใช้จังหวะนี้ให้ดีมันอาจไม่ใช่แค่เดือนที่โชคดีธรรมดาแต่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตบทใหม่ ที่เต็มไปด้วยพลังความหวังและความสุขอย่างแท้จริง มาเจาะลึกดวงในแต่ละด้านของชาวลัคนาราศีมีนกันนะครับ ดวงทางด้านการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนนี้ เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาทองของชาวลัคนาราศีมีน โดยแท้เพราะพลังงานของดวงดาวที่ส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภ และการเงินกำลังทำงานอย่างเต็มกำลังเหมือนจักรวาลเปิดประตูแห่งทรัพย์สินให้คุณก้าวเข้าไปอย่างมั่นใจอะไรที่เคยเป็นอุปสรรคกลับกลายเป็นโอกาสอะไรที่เคยหวังแค่เล็กน้อยก็อาจได้รับกลับมาเกินความคาดหมายหลายเท่าเหมือนมีแรงดึงดูดลึกลับที่ทำให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว แม้แต่สิ่งที่คุณเคยมองว่าไม่น่าจะมีมูลค่าไม่น่าจะได้กำไร หรือไม่น่าจะประสบผลสำเร็จกลับกลายเป็นช่องทางที่ทำรายได้ให้คุณอย่างเหลือเชื่อคนที่เคยติดขัดเรื่องเงินเดือนเงินพิเศษ หรือแม้แต่หนี้สินบางส่วนก็จะเริ่มคลี่คลาย หรือลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเหมือนได้ปลดพันธนาการบางอย่างที่เคยรั้งคุณไว้มานานแสนนาน โชคลาภในช่วงนี้มีความพิเศษอยู่ที่ ไม่ต้องไขว่คว้ามากแต่จะเข้ามาเองในรูปแบบที่คุณอาจคาดไม่ถึงเช่นมีคนเอาของมีค่ามาให้ได้ของขวัญได้เงินคืนจากสิ่งที่เคยคิดว่าหมดหวังหรือกระทั่งได้รับรางวัลโดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะเล่นด้วยซ้ำเป็นพลังงานแห่งความฟลุกที่แฝงอยู่ในเส้นทางของคุณในช่วงเวลานี้ สำหรับบางคนการเงินดีขึ้นเพราะมีช่องทางใหม่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการลงทุนธุรกิจส่วนตัวงานเสริมหรืองานที่เกิดจากความบังเอิญแต่กลับกลายเป็นโอกาสสร้างรายได้ที่มั่นคงคุณอาจได้พบกับคนที่หยิบยื่นโอกาสสำคัญให้คุณแบบไม่ทันตั้งตัวหรือมีคนอาสาเข้ามาช่วยสนับสนุนให้คุณไปต่อได้ไกลกว่าที่เคยคิดไว้เหมือนชีวิตที่เคยชะงักเริ่มได้รับแรงส่งใหม่จากฟ้า ยิ่งคุณรู้จักเปิดใจมากเท่าไรโอกาสทางการเงินก็จะยิ่งเปิดกว้างมากขึ้นเท่านั้นเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการคิดใหม่ ทำใหม่ ปรับวิธีหาเงินหรือกล้าต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่ความเสี่ยงในช่วงนี้มีแนวโน้มจะออกมาในทิศทางบวกขอเพียงคุณไม่กลัวและไม่ยึดติดกับวิธีเดิมๆที่เคยทำแล้วไม่ได้ผล สิ่งสำคัญคือจงฟังเสียงภายในของตัวเองให้ดีเพราะในช่วงนี้ลางสังหรณ์ ของคุณจะเฉียบคมผิดปกติคุณอาจได้ยินเสียงกระซิบจากหัวใจหรือความรู้สึกบางอย่างที่พาให้ตัดสินใจถูกเรื่องเงินแบบแม่นยำโดยไม่ต้องใช้เหตุผลมากนัก หากมีใครแนะนำให้ลองอะไรบางอย่างที่ดูน่าสนใจหรือเจอเหตุการณ์แปลกๆที่ทำให้คุณสะดุดใจอย่าเพิ่งมองข้ามเพราะสิ่งเหล่านั้น อาจเป็นสัญญาณจากฟ้าดินที่กำลังจะมอบโชคให้คุณ ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าช่วงเวลานี้ไม่ได้มีไว้แค่เพื่อให้คุณดีใจ แต่มีไว้เพื่อให้คุณใช้ประโยชน์ จากโชคชะตาอย่างเต็มที่พลิกสถานการณ์จากที่เคยอับจนเป็นรุ่งเรืองจากความฝืดเคืองกลายเป็นความอุดมสมบูรณ์จากชีวิตที่เคยเหนื่อยล้ากลับกลายเป็นช่วงเวลาที่เบาสบายใจเพราะมีพลังของทรัพย์สมบัติเข้ามาเติมเต็มอย่างต่อเนื่อง หากคุณเคยผ่านช่วงเวลาที่เงินทองไม่พอใช้ หรือรู้สึกว่า ทำเท่าไรก็ไม่พอเดือนนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่จะทำให้คุณกลับมายืนอยู่ในจุดที่มั่นคงอีกครั้งเป็นการเริ่มต้นใหม่ ในเรื่องการเงินที่สดใสกว่าเดิม และอาจกลายเป็นพื้นฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคตในระยะยาวขอเพียงคุณเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อในโชคชะตาและไม่ปฏิเสธโอกาสที่เข้ามาคุณจะพบว่าเดือนนี้ ไม่ใช่เพียงแค่โชคดีแต่คือ จังหวะชีวิตที่เปลี่ยนไปตลอดกาล ดวงทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนนี้ การงานของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนนี้กำลังเคลื่อนไปในทิศทางที่น่าชื่นใจอย่างยิ่งพลังของดวงดาวยังคงทำงานร่วมกันอย่างลงตัว ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองที่กำลังไหลมาอย่างต่อเนื่องเท่านั้นแต่เรื่องของหน้าที่การงานเองก็กำลังผลักดันให้ชีวิตของคุณยกระดับขึ้นไปอีกขั้นเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการสร้างรากฐานใหม่ ความมั่นคงใหม่หรือแม้กระทั่งการเปิดประตูสู่ความสำเร็จที่เคยคิดว่าไกลเกินเอื้อม หลายคนที่ทำงานประจำจะเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีจากผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานความไว้วางใจความเมตตา และการให้โอกาสจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นมีแนวโน้มสูงที่จะได้รับหน้าที่สำคัญ หรือได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเร็ววัน และที่สำคัญคือไม่ใช่เพียงแค่เรื่องตำแหน่งหรือเงินเดือนเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความเคารพนับถือจากคนรอบตัวที่เพิ่มขึ้นตามมาด้วย ความมั่นใจในตัวเองก็จะเริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่เคยรู้สึกไม่แน่ใจในเส้นทางที่ตัวเองเดินมา ในขณะเดียวกันสำหรับคนที่ยังไม่ได้งาน หรืออยู่ในช่วงพักงานหางาน หรือลังเลว่าจะไปต่อทางไหนดีจังหวะ ในเดือนนี้คือจังหวะที่ฟ้ากำลังเปิดให้คุณอย่างแท้จริงอย่าเพิ่งหมดหวังหรือถอดใจ เพราะมีเกณฑ์ชัดเจนว่า คุณจะได้งานที่เหมาะกับตัวเองงานที่ทำแล้วสบายใจหรือได้ร่วมงานกับคนที่ส่งเสริมกันไม่ใช่แค่ได้ทำงานเพื่อเงินแต่เป็นงานที่ได้ใช้ความสามารถและเป็นตัวเองมากที่สุดบางคนอาจได้ทำงานในสายใหม่ ที่ไม่เคยคิดมาก่อนแต่กลับไปได้สวยเกินคาด โอกาสบางอย่างอาจมาแบบไม่ทันตั้งตัวเช่นมีคนแนะนำงาน ให้มีคนเรียกไปคุยเรื่องงาน หรือแม้แต่โอกาส จากการโพสต์เล็กๆบนโลกออนไลน์ก็อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ได้ทั้งสิ้น เพราะดวงดาวแห่งโอกาสกำลังโคจรอยู่ใกล้คุณตลอดเดือนนี้ขอเพียงคุณมีใจที่เปิดกว้างกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ ไม่ปิดกั้นตัวเองกับอดีตที่เคยผิดพลาดคุณจะเห็นว่าทางเลือกมีมากกว่าที่คุณเคยคิดไว้มาก และสำหรับคนที่ทำงานอิสระ หรือมีธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้คือช่วงของการขยายผลที่ชัดเจน การเจรจาการติดต่อการขายหรือการเปิดตัวสิ่งใหม่ๆ จะได้รับการตอบรับที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อผู้ใหญ่ หรือผู้มีอำนาจในแวดวงที่คุณทำงานอยู่จะให้การสนับสนุนหรือชักนำคุณไปสู่แวดวงที่กว้างขึ้นกว่าเดิมมาก ซึ่งอาจหมายถึงการได้ลูกค้าใหม่ กลุ่มเป้าหมายใหม่หรือเครือข่ายที่ช่วยต่อยอดธุรกิจในระยะยาวได้อย่างมั่นคง ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าดวงชะตาของคุณกำลังเปลี่ยนผ่าน จากจุดที่เคยติดขัดกลับมาอยู่ในตำแหน่ง ที่ได้เปรียบอีกครั้ง และที่สำคัญกว่านั้นคือคุณไม่ได้ยืนอยู่คนเดียว ในเส้นทางนี้แต่มีพลังของผู้ใหญ่ที่พร้อมหนุนหลังพร้อมชี้ทางพร้อมช่วยผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะฝันอย่ากลัวที่จะลงมือ และอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ หากชีวิตเคยพังเคยล้มเคยเหนื่อย จนหมดแรงเดือนนี้คือเวลาที่ฟ้าเริ่มส่งแสงสว่างให้คุณอีกครั้งหากคุณเชื่อและกล้าก้าวออกจากจุดเดิมโอกาสสำคัญที่รออยู่ตรงหน้าอาจไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่มันอาจเป็นการเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณไปเลยก็ได้ ดวงทางด้านความรักของชาวลัคนาราศีมีน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่อบอวลไปด้วยพลังงานแห่งความรัก และความอ่อนโยนสำหรับชาวลัคนาราศีมีนหัวใจที่เคยเหนื่อยล้าหรือเคยลังเลสงสัย ในเรื่องความสัมพันธ์กำลังได้รับการเยียวยาด้วยพลังบวก จากจักรวาลคุณจะรู้สึกได้ว่าหัวใจเริ่มฟูขึ้นแบบไม่ต้องมีเหตุผลมากมายเพียงแค่ได้อยู่ใกล้คนที่รักหรือได้พูดคุยกับใครบางคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ง่าย ขึ้นความรู้สึกดีๆเริ่มเติมเต็มใจทีละน้อย และมันไม่ใช่ความหวานแบบฉาบฉวย แต่เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้ง และมีแนวโน้มจะพัฒนาไปในทิศทางที่มั่นคง สำหรับคนที่มีคู่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว จะรู้สึกได้ถึงความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นบางสิ่งที่เคยไม่พูดตอนนี้กล้าจะเปิดใจสิ่งที่เคยไม่เข้าใจกันก็เริ่มหันหน้ามาคุยกันด้วยเหตุผลมากขึ้นเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะอย่างยิ่งในการพูดคุยเรื่องอนาคตวางแผนร่วมกันหรือขยับความสัมพันธ์ไปอีกขั้นบางคู่ที่คบกันมานานอาจได้พูดถึงเรื่องการมั่นหมายการสร้างครอบครัวหรือแม้แต่การเริ่มต้นธุรกิจร่วมกันซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเกิดขึ้นจากความเชื่อใจและการสนับสนุนกันอย่างจริงใจ ในขณะเดียวกันสำหรับคนโสดอย่าเพิ่งคิดว่ารักแท้ยังมาไม่ถึงเพราะบางครั้งคนที่คุณกำลังมองหาอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิดเป็นช่วงที่ควรเปิดตาและเปิดใจให้มากขึ้นมองดูคนรอบข้างให้ดีโดยเฉพาะคนที่เคยอยู่ในชีวิตคุณมานานแต่ไม่เคยสังเกตว่าเขาหรือเธอรู้สึกพิเศษกับคุณแค่ไหนดวงดาวในช่วงนี้ส่งสัญญาณว่าความรักอาจเกิดขึ้นจากมิตรภาพที่มั่นคงหรือจากความผูกพันที่สะสมมานานโดยไม่รู้ตัวแล้วจู่ๆก็แปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกลึกซึ้งที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ บางคนอาจได้พบรักจากการทำงานการติดต่อประสานงาน หรือการเข้าสังคมกับกลุ่มใหม่ๆ ซึ่งเป็นโอกาสที่ควรคว้าไว้เพราะคนที่เข้ามาในช่วงนี้มักจะมีพลังบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นคง และรู้สึกว่าเขาหรือเธอ ใช่ แบบไม่ต้องคิดมากเมื่อจักรวาลพาคนที่เหมาะสมเข้ามาในจังหวะที่พอดีคุณจะไม่รู้สึกรีบร้อน แต่จะสัมผัสได้ถึงความสงบ และความมั่นใจในหัวใจของคุณเอง ทั้งหมดนี้คือสัญญาณแห่งการฟื้นฟูหัวใจของชาวลัคนาราศีมีนให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งไม่ว่าจะเคยผ่านเรื่องเจ็บปวดมากแค่ไหนเดือนนี้คือช่วงเวลาที่จักรวาลกำลังส่งความรักความเข้าใจและความอบอุ่นกลับมาให้คุณอย่างเต็มเปี่ยมขอเพียงเปิดใจรับและไม่ปิดกั้นตัวเองจากความรู้สึกดีๆที่กำลังเดินเข้ามาคุณจะพบว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่ต้องดิ้นรนขวาเสมอไปบางครั้งมันก็มาในเวลาที่คุณเริ่มรักตัวเองมากพอและพร้อมจะรักใครบางคนอย่างเต็มหัวใจอีกครั้ง เลขมงคลเสริมดวงสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในเดือนนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขธรรมดาแต่เป็นพลังงานเฉพาะที่สอดคล้องกับกระแสดวงดาวที่กำลังหนุนเสริมชีวิตของคุณในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรัก หรือแม้กระทั่งโชคลาภแบบไม่คาดฝันตัวเลขแต่ละตัวที่ปรากฏในช่วงนี้มีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำหน้าที่เปิดประตูดวงชะตาให้กับชาวมีนอย่างน่ามหัศจรรย์และหากคุณเลือกใช้อย่างตั้งใจควบคู่กับจิตที่สงบตั้งมั่นและมีความศรัทธาเลขเหล่านี้จะยิ่งส่งพลังมากขึ้นอีกหลายเท่าตัว เลขเด่นในเดือนนี้ ได้แก่ 27 36 59 78 89 369 789 เลข 27 เป็นพลังของความรักและความเข้าใจเป็นตัวเลขที่ช่วยเสริมเสน่ห์เสริมมิตรภาพทำให้คนรอบตัวรักใคร่เอ็นดูเหมาะกับชาวมีนที่ต้องการสานสัมพันธ์หรือดึงดูดความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะในรูปแบบของความรักหรือความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ เลข 36 คือเลขแห่งโชคลาภและพลังทางจิตวิญญาณส่งเสริมสัญชาตญาณและลางสังหรณ์ ทำให้คุณรู้ทันสถานการณ์และตัดสินใจได้อย่างถูกต้องในเวลาสำคัญเหมาะสำหรับการเสริมดวงในช่วงที่ต้องเลือกทางเดินหรือต้องใช้สติปัญญาและความเฉียบคมในการเจรจา เลข 59 เป็นเลขแห่งวุฒิภาวะความมั่นคง และความสำเร็จ ในระยะยาวใครที่ทำธุรกิจ หรืออยู่ในเส้นทางการสร้างฐานะเลขนี้จะเป็นเหมือนพลังเงียบที่ช่วยส่งเสริมให้มั่นคงขึ้นช่วยให้คุณเติบโตและขยับขยายได้อย่างมั่นใจ โดยเฉพาะเรื่องการเงินและตำแหน่งหน้าที่ เลข 78 เป็นพลังของการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดส่งเสริมเรื่องของโชคลาภแบบไม่คาดคิดเช่นการถูกรางวัลได้ของมีค่าหรือเจอโอกาสพิเศษ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเป็นเลขที่เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังต้องการพลิกชะตาหรือเปลี่ยนจากร้ายเป็นดีอย่างเฉียบพลัน เลข 89 เป็นเลขที่ทรงพลังมากในเรื่องของการเปิดดวง และการเปลี่ยนแปลงในระดับชีวิตมีแรงดึงดูดสูงต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์การเมตตาจากผู้ใหญ่และโอกาสที่มาจากฟ้าแบบไม่ทันตั้งตัวใครที่เคยรู้สึกว่าดวงอับหรือชีวิตไม่เดินเลขนี้จะช่วยทำให้ทุกอย่างเริ่มเคลื่อนที่อีกครั้ง เลข 369 คือเลขแห่งแรงดึงดูดมหาศาลพลังของจักรวาลการขอพรแล้วสำฤทธิ์ผลเหมาะกับผู้ที่ตั้งใจจะใช้พลังจิตอธิษฐานเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตเลขนี้สามารถใช้ในการสวดมนต์ตั้งจิต หรือเขียนไว้ในสมุดบันทึกความปรารถนาเพื่อช่วยให้คำอธิษฐานไปถึงพลังที่สูงขึ้น เลข 789 เป็นอีกหนึ่งชุดเลขที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นตัวเปิดทางที่ทรงพลังที่สุด ในช่วงนี้เป็นตัวแทนของการก้าวข้ามอุปสรรคเปลี่ยนจากความติดขัดให้กลายเป็นความรุ่งเรืองเสริมโชคแบบเร่งด่วนในเรื่องเงินทองโอกาสใหม่ๆ และแรงสนับสนุนจากคนที่มีอำนาจ ชาวลัคนาราศีมีนสามารถนำเลขเหล่านี้ไปใช้ได้ในหลายรูปแบบ เช่น ใช้เป็นรหัส ATM หรือรหัสบัตรต่าง ฮ่า เลือกเป็นหมายเลขโทรศัพท์หรือเลขต่อท้ายเบอร์ เขียนไว้ในสมุดพกสมุดเงินหรือสมุดเป้าหมาย ใช้เวลาอธิษฐานขอพรเพื่อเสริมพลังจิตให้สอดคล้องกับจักรวาล หรือแม้แต่ใช้เป็นตัวเลือกในการเสี่ยงโชคหากรู้สึกว่าจังหวะใช่และจิตสงบ อย่ามองว่าเป็นเพียงแค่ตัวเลข เพราะแต่ละตัวมีพลังงานเฉพาะตัวที่สะท้อนความถี่ในระดับจักรวาล ซึ่งหากคุณใช้ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ และเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีพลังงานแห่งตัวเลขจะกลายเป็นกุญแจที่ไขประตูดวงชะตาเปิดทางให้ชีวิตของคุณเคลื่อนเข้าสู่ความมั่งคั่งอย่างไม่คาดฝัน และทั้งหมดนี้ ล้วนอยู่ในมือของคุณเองแล้วในตอนนี้ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้กับชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน พบเจอแต่ความโชคดีในทุกย่างก้าวที่เดินไปขอให้พลังจากฟ้าดินหนุนส่งให้ชีวิตของคุณรุ่งเรืองมั่นคง และเปี่ยมไปด้วยความสุขสมหวังไม่ว่าจะในเรื่องการงานการเงิน หรือความรักขอให้สิ่งที่คุณปรารถนาอยู่ในหัวใจกลายเป็นความจริงในเร็ววันขอให้ทุกการตัดสินใจนำพาคุณไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องและงดงามที่สุดและขอให้ทุกย่างก้าวของคุณในเดือนนี้เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆแรงสนับสนุนที่อบอุ่น และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เหนือความคาดหมายขอให้ชีวิตคุณเบาสบายขึ้นทุกวันและเดินหน้า ต่อไปด้วยความมั่นใจในพลังของตนเอง และพลังแห่งจักรวาลที่กำลังโอบอุ้มคุณอยู่เสมอ หากคำทำนายนี้ทำให้คุณรู้สึกมีพลังมีกำลังใจ หรือรู้สึกว่าโชคชะตากำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อส่งต่อความโชคดีนี้ให้กับคนที่คุณรักคนใกล้ตัวหรือเพื่อนร่วมราศีมีนที่อาจกำลังรอแสงสว่างจากจักรวาลให้เขาได้มีโอกาสรับพลังบวก และแรงหนุนจากคำทำนายเช่นเดียวกับคุณเพราะบางครั้ง การแชร์คำดีๆเพียงเล็กน้อยอาจเปลี่ยนวันธรรมดาของใครบางคนให้กลายเป็นวันที่มีความหวังขึ้นมาได้อีกครั้ง และอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปว่า ข้าพเจ้าน้อมรับคำทำนาย เพื่อยืนยันเจตนาแห่งการเปิดดวงเปิดใจ และรับพลังความโชคดีเข้าสู่ชีวิตอย่างเต็มที่